จุงกะสวัสดีแฟนช่องมหาเฮงรวยรวยรวยนะครับ ก็วันนี้มาคุยกันกะเย็นวันอาทิตย์ที่ วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ ห้านะครับ นี่วันที่ห้าวันที่หกครับ ชักเบลอเลย วันที่หกเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะฮะก็ต้องขอประทานอภัยนะฮะเนื่องจากว่า มีปัญหากันเล็กน้อยนะครับในเรื่องสัญญาณภาพและเสียงนะครับก็ ไม่ได้คุยกับคุณผู้ชมมา สองวันเต็มๆนะฮะก็วันนี้ได้โอกาสมาคุยครับเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ วันนี้ ก็ มีตัวเลขมาบอกกับของอาจารย์สมพรนะฮะ อาจารย์สมพรท่านให้มาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ อาจารย์สมพรเนี่ย ท่านให้เลขผมมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า วันนี้มาพบกันช้านิดหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่าเพิ่งเดินทางเข้ามา เดินทางมาจาก ต่างอำเภอต่างจังหวัดนะ วันนี้ก็เลยได้มา พบคุยกันช้านิดหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็อยากจะมาคุยกับคุณผู้ชมเลยแหละครับเพราะว่า ไม่ได้คุยกันมานาน ก็คิดถึง ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมคิดถึงผมบ้างไหมนะ ว่าไม่ค่อยสบายครับคุณผู้ชม เป็นหวัด ว่าจะทานยาก็ไม่มียา พบกันใช้เวลาสั้นๆก็แล้วกันนะวันนี้ไม่ต้องไปอะไรมากมาย เดี๋ยวผมขออนุญาตดู ตัวเลขของท่านอาจารย์สมพรนะครับที่ท่านคำนวณมาให้แล้ว อาจารย์สมพรเขาคำนวณมาให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวเลขนะฮะ เดี๋ยวผมขอ อนุญาต แป๊บหนึ่ง คุณผู้ชมเข้ามาแล้วก็ทักทายพูดคุยกันได้นะฮะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้คุยกันมานาน โอเค โอเค เนาะ ก็สนุกสนาน อย่าไปซีเรียสอะไรบ้างมายกับชีวิตนะฮะ ปากกาผมล่ะ ปากกาผมอยู่ซ้ายปากกา สิบเอ็ดคนเข้ามา สวัสดีคุณ อะไร สวัสดีครับจูกะเช่นกันนะฮะมาพบกันช้านิดหนึ่งใครที่ยังไม่นอนนะฮะ วันนี้ตัวเลขของอาจารย์สมพรนะฮะ ตัวเลขของอาจารย์สมพรท่านให้มาแบบนี้นะฮะอาจารย์สมพรท่านให้ผมมาแบบนี้ ก็บอกว่าวิ่ง สาม วิ่งสี่กับสามตัวเลขที่ท่านให้มานะฮะนี่คือของตัวเลขของอาจารย์สมพร ให้มานะครับ เป็นตัวเลขแบบนี้ นะเป็นตัวเลขแบบนี้ของอาจารย์สมพรนะครับ คุณผู้ชมก็ดูเอา นะครับเป็นแนวทาง นะฮะเป็นแนวทางนะครับ ตัวเลขของอาจารย์สมพรให้มา เพราะนั้นก็ลองดูนะครับจับคู่ ก็คือง่ายๆมีสี่ถ้าท่านชอบสี่ก็ตั้งแต่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สองสี่แปดสี่ส่วนถ้าชอบสามก็จะเป็นหนึ่งสามศูนย์สามสองสาม แล้วก็แปดสาม นะครับ นี่คือตัวเลขของอาจารย์สมพรให้มานะเพราะฉะนั้นก็ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับก็ท่านให้ผมมาแล้ว ก็สวัสดีคุณ อะไร คุณวิรัตนะ ใบเฟิร์นค่ะสวัสดีครับ สวัสดีคุณวันดีเพิ่งกลับ พักผ่อนเถอะ ดึกแล้ว อ๋อ ก็ยังว่าเลยฮะ ดึกยังไงก็ต้อง อยากจะมาคุย คุณผู้ชมนะฮะอยากจะมาคุยสนุกสนุก นี่คือกันคืนวันอาทิตย์นี่สนุกสนุกสนานกันนิดหนึ่ง เนื่องจากว่า ไปมาหลายที่นะไปมาหลายที่วันนี้เอง เมื่อเช้าก็ได้ไปเส้นโดนตานะไปเส้นโดนตา โดนตาโดนยายที่บ้านนะฮะ วันนี้ก็เลย คิดถึงคุณผู้ชม นะแฟนช่องมาให้รวยๆนะครับไม่รู้ว่า มีใครคิดถึงผมบ้างนะ แต่ส่วนตัวผมแล้วคิดถึงนะฮะ ก็ได้แค่คิดถึงเนาะส่วนคุณผู้ชมจะคิดถึงผมไหมก็แล้วแต่ก็ทักทายเข้ามานะครับคุณผู้ชม ใครที่กำลังชมอยู่ก็ทักทายเข้ามานะก็ทักทายเข้ามา เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลตอนนี้คอแห้งนะ ก็อยากจะฝากตัวเลขของอาจารย์สมพรไว้นะครับตัวเลข ท่านก็ ส่งมาเมื่อเช้านะครับพอส่งมาเสร็จผมก็กลางคืนนี้ก็มาพูดคุยกับคุณผู้ชมเลยนะครับเพื่อ ให้เอาไปนอนฝัน ก็แล้วแต่นะ คุณใบเฟิร์น เขาบอกว่าอะไรคุณใบเฟิร์นพูดอะไร ค่ะ คุณวันดีนะ ตอนนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจะมีกระสือ เออเขาว่ามีกระสือ เขาว่ามีกระสืออยู่ตอนนี้ทีมงานก็ไปปักหลักอยู่ที่กระสือนะครับที่อำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์นะฮะ ที่อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับเพราะนั้นก็ ผมไม่ได้ไปกับเขานะครับเนื่องจากว่าเพิ่งกลับมานะเพิ่งกลับมา ก็สองสามวันผ่านมาก็ไปหาเที่ยวที่ ศรีสะเกษนะ ไปเลาะ อะไรนะ ผาโมยแดง ไปเลาะเขา ก็เป็นคนขับรถเนาะไปเรื่อยๆแล้วแต่เขาจะพาไป คุณผู้ชมครับสวัสดีสุกัส สกัสสวัสดีคุณวิรัต นะครับ เที่ยวสนุกไหม ไม่สนุกครับเป็นหวัดนะไม่อยากเที่ยวเราเป็นหวัด เรา ไปดู ผามอยแดงนะครับเป็นไปดูอะไรนะ เกี่ยวกับ หมอกเลยตัวเองเป็นหวัดคุณ แอม แอมโฟนนะฮะต้อยติ่งสวัสดีค่ะจากไหนนอ ก็สำหรับคนที่นอนดึกวันนี้ก็มาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ สิ่งที่ผมต้องมาคุยวันนี้ก็เนื่องจากว่าผมได้ตัวเลขของท่านอาจารย์สมพรท่านคำนวณมาให้ผมแล้ว นะฮะเนี่ยคำนวณมาให้ผมเรียบร้อยแล้วให้มาเมื่อสักครู่เนี่ย ผมก็เลยต้องอยากจะมาคุยคุณผู้ชม นะครับเลย บางคนบอกว่าทำไมดึกเนี่ยก็ทำยังไงได้ครับ ภารกิจมันก็มีมากมายนะฮะผมก็เลยได้อยากจะ ฝากตัวเลขตัวนี้เป็นแนวทางชื่นชอบ ก็ว่ากันไป ไม่ชื่นชอบก็เก็บไว้ ในใจนะ คุณต้อยติ่งสวัสดีครับ ใครชมอยู่ที่ไหนภาพสัญญาณชัดเป็นอย่างไรครับเวลาขณะนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับ เท่าไหร่ ห้าสิบกว่านาทีนะคิดว่า ถ้าคนยังไม่นอนก็ มาดูคนบ้าๆบองๆอย่างผมนะฮะ เมื่อเช้าก็ไป ทำบุญถวายบรรพบุรุษนะฮะเขาเรียกว่าเส้นโดนตาเส้นโดนตานะทางสุรินทร์เราเขาเรียกว่าเส้นโดนตา นะก็ไปเส้นโดนตาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้กับ ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเรานะที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้วเขาไปทำ นะไปที่เรียบร้อย เนาะ เจ็บตานะ ก็ตัวเองก็ไม่ค่อยสบายครับสิ่งที่อยากมาคุยก็เนื่องจากว่า อยากจะพบปะเนื่องจากว่าไม่ได้เจอกันนานนะ ไปติ่งสระแก้วชัดเจนเป็นยังไงครับทางสระแก้วฝนตกไหมช่วงนี้ ว้าเป็นหวัด เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล ตอนนี้นะครับ ผม ไม่ทราบว่าใครได้ดูภาพนะครับตอนนี้ทีมงานก็ไปจับกระสืออยู่แถวแถวศรีนรงค์ ผมไม่ได้ไปกับเขานะเขาไปดูกระสือขึ้น กระสือขึ้นขึ้นในตัวเลขว่า สระแก้วฝนไม่ตกโอ้ทางสุรินทร์ก็ไม่ตกนะฮะ ตกนิดๆหน่อยๆตกเพื่อเป็นกระแส ตกเพื่อเป็นกระแสนะ แบบไหนละตกเป็นกระแสผมก็ไม่รู้นะฮะ ว้า ทั้งเจ็บคอนะ ทั้งเป็นหวัด แต่ สิ่งที่อยากจะมาพบปะพูดคุยกับเรานะเนื่องจากว่าอยาก ไม่ได้เจอกันสองวันนะไม่ได้เจอกันสองวัน ก็ทำให้คิดถึง นะทำให้คิดถึง ซึ่งกันและกันนะ โดยเฉพาะแฟนช่องมหาเฮงรวยๆก็คิดถึงกันทุกคนคุณเพ็ญศรีนะครับ สวัสดีค่ะมหาเฮงครับสวัสดีคุณพี่เพ็ญศรี นะครับเป็นอย่างสูงนะฮะ ก็ จะนั่งคุยกันไปตามภาษาพวกเราเลยเนาะ เตรียมเสื้อผ้าไป โอ้ยชีวิตชีวิตยูทูบเบอร์ เออยุ่งยากเช้าค่ำลำบาก ทุ่งยากเสียจัง เออ ก็คิดว่าเสาร์อาทิตย์เราก็ เป็นวันหยุดเนาะ ก็คุยกันตามภาษา นี่ครับตัวเลขของอาจารย์สมพรก็ให้มา มองไม่ชัดหรอก นะ โอ้ให้ตายเลยชีวิตผม ตอนนี้ทีมงานปักหลักอยู่ที่ ล่าผีกระสือ ขอบคุณคุณ คุณปาเนาะวันนั้นเดินทางไปที่ อะไรนะที่กันทะลักท่านก็มีของฝากมาให้ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูง นะครับ ท่านก็ซื้อขนมนมเนยมาฝาก คุณอะไรนี่ งงเหมือนกันนะเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยผมงงเลย ก็ทักทายเข้ามานะครับคุณผู้ชมนะฮะก็ยังไม่หลับไม่นอนก็พูดคุยกัน ใครที่จะมาเป็นเพื่อนกับผมคุยพูดคุยก็เชิญนะ โอเคนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ทักทายเข้ามาฝากไว้กับตัวเลขของท่านอาจารย์สมพรนะฮะ ตัวเลขของอาจารย์สมพรนะครับที่เพิ่งได้มาหมาดๆนะฮะ ผมก็เลยอยากจะมาฝากมาคุยกันนะครับ ก่อนหลับก่อนนอนนะครับ จริงๆจะคุยวันไหนก็ได้แต่ เดี๋ยวหาว่ามาแล้ว ได้ตัวเลขมาแล้วก็ไม่ยอมบอกยอมกล่าวนะของอาจารย์สมพร ท่านก็ให้มาลักษณะนี้นะฮะเพราะนั้นก็ ฝากไว้กดแชร์กดไลค์หนึ่งกำลังใจให้กับมหาเฮงรวยๆนะครับวันนี้ ดึกดื่นแล้ว คงง่วงกันหมดแล้วครับก็ขออนุญาต หยุดนะครับในการไลฟ์สดไว้แต่เพียงนี้ก็ฝากไว้หนึ่งกำลังใจกดแชร์กดไลค์ให้กับมหาเฮงรวยๆนะครับขอบคุณครับจุงกะสวัสดีครับ